สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับข่าวสารวันนี้เข้มข้นกับวงการฟุตบอลไทยหลากหลายประเด็นนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซโค้งให้ก้าวเข้าสู่ 300,000 Subscribe ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเหลือแค่ 20,000 ซับเท่านั้นนะครับแหมไม่อยากบอกว่าเหลือแค่น้องมันก็ยากเหมือนกันนะกับการที่จะทะลุไปถึงจุดนั้นได้แต่ที่ผ่านมาช่วงทีมชาติเนี่ยผมก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆกับกระแสของทีมชาติในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทุกช่องทางของเรา Facebook TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ของคิดไซโค้งด้วยนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันนะครับก็คือ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
มาเริ่มต้นที่ข่าวนี้กันก่อนครับกับความคืบหน้าของการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลที่จังหวัดสมุทรปราการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนายกสมยศพยายามอยากจะให้มันเกิดศูนย์ฝึกมาตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งสมัยแรกแล้วนะครับถ้าใครจำกันได้เนี่ยก็ไปเซ็นสัญญากับทางม.กรุงเทพธนบุรีเป็นสัญญาระยะยาวพันธมิตรกัน20ปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตรงนั้นก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จะมาผุดที่ใหม่คือตรงนี้ที่อ้างว่าน่าสมบูรณ์และก็พร้อมมากกว่ารวมถึงการเดินทางน่าจะสะดวกกว่าที่ม.กรุงเทพธนบุรีส่วนหนึ่งที่นะครับที่เคยมีข่าวไว้ก็คือตอนที่มีการหาเสียงเพื่อลงเลือกตั้งชิงตำแหน่งในสมัยที่2ของนายกสมยศตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าบริษัท King Power จะให้งบในการมาสร้างศูนย์ฝึกที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเราก็จำกันได้ว่ามันเป็นเพียงแค่การหาเสียงหรือเปล่าเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันยังมีปัญหามีเรื่องที่อยู่ในชั้นศาลก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างกันได้แล้วก็กลายเป็นว่ามาถึงณวันนี้ที่ท่านกำลังจะหมดวาระในการดำรงตำแหน่งวันที่8กุมภาพันธ์ซึ่งจะตรงกับวันเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาคนใหม่ก็มีความพยายามนะครับที่จะออกข่าวและก็หาวิธีทางในการที่จะดำเนินการเปิดการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งนี้ให้ได้เมื่อวานที่ผ่านมาวันที่1กุมภาพันธ์ก็เลยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ 10:49 น.พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เลยรับหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้ที่เรียกว่าศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติแบบครบวงจรที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับบ้านเกิดของผมเอง บิ๊กออสเนี่ยเผยถึงการเปิดตัวการก่อสร้างโครงการในครั้งนี้ว่าก่อนอื่นเนี่ยเขาต้องขอขอบคุณทางอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ให้การสนับสนุนรวมถึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการขอใช้พื้นที่กว่า100ไร่นะครับจริงๆพื้นที่มันประมาณ140ไร่นะครับซึ่ง40ไร่เนี่ยถูกแบ่งซอยออกมาเพื่อทำศูนย์ฝึกฟุตบอลนี่แหละครับในการก่อสร้างศูนย์ฝึกในครั้งนี้ก็ยืนยันว่าจะเป็นสถานที่แรก ที่จะเป็นศูนย์ฝึกแบบเต็มระบบนับตั้งแต่สมาคมกีฬาฟุตบอลมีการก่อตั้งมานานกว่า108ปีและก็ยังพูดว่าฟีฟ่าเนี่ยให้ความใส่ใจในเรื่องนี้มากนะครับจะเห็นว่าหลายประเทศก็มีศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติเป็นรากฐานของการพัฒนาเยาวชนและก็มีการขยายไปตามแต่ละภูมิภาคต่างๆเพื่อเสริมสร้างรากฐานให้กับฟุตบอลในประเทศมีความแข็งแกร่งซึ่งแน่นอนครับการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติฟีฟ่าจะควบคุมกำกับดูแลในทุกกระบวนการเพื่อให้การก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้มีมาตรฐานและไม่สามารถนำเงินงบประมาณตรงนี้ไปทำในส่วนอื่นได้และต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางฟีฟ่าวางไว้อย่างประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับผมยกตัวอย่างที่เขามีศูนย์ฝึกเช่นมาเลเซียหรือว่าเวียดนามเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับว่าพวกเขาก่อสร้างศูนย์ฝึกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเวลาได้งบประมาณมาแล้วสร้างจนหมดเนี่ยพองบหมดก็ขอได้ต่อเนื่องเวียดนามเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาขอไปแล้ว4รอบด้วยกันนะครับแต่บ้านเราเนี่ยรอบแรกครับเพิ่งจะได้อนุมัติมาแต่ไม่ได้หมายความว่านี่คือรอบแรกของสมาคมกีฬาฟุตบอลในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในยุคของคุณวรวีเนี่ยก็ไปทำในพื้นที่ส่วนตัวของคุณวรวีที่หนองจอและก็มีที่ภาคใต้ที่ภูเก็ตนะครับก็มีศูนย์ฝึกฟุตบอลด้วยแต่มันไม่ได้เกิดการบูรณาการเพราะเปลี่ยนนายกเนี่ยแต่ละคนก็จะหาพื้นที่ของตัวเองแน่นอนครับมันคือการสร้างผลงานเพื่อทำให้คนจดจำว่าได้ทำอะไรทิ้งไว้หรือว่าทำอะไรไว้ในสมัยที่ตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่แต่มันสำคัญที่สุดก็คือว่ามันทำแล้วมันได้ใช้ต่อเนื่องจริงหรือเปล่าและมันเกิดประโยชน์ในช่วงเวลาตรงนั้นจริงหรือเปล่ากับปัญหาที่ควรจะต้องแก้ไขหรือสิ่งที่ควรจะต้องทำใน8ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะมาให้ความสำคัญในการดำเนินการเรื่องนี้เหรอครับจะมาทำตอนที่ตัวเองจะออกจากตำแหน่งแล้วเหรอนี่คือสิ่งที่ถูกตั้งคำถามเหมือนกันในมุมของสื่อมวลชนเองรวมถึงแฟนบอลบางส่วนนะผมเชื่อว่าก็มีความคิดในแบบที่ผมเป็นเหมือนกัน ขณะที่คุณยุทธนาหยิมการุณประธานคณะกรรมการก่อสร้างศูนย์ฝึกคนนี้ครับถือว่าเป็นโต้โผใหญ่ในการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเลยก็บอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามอยากจะผลักดันแล้วก็พยายามที่จะเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อให้การก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้เดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรมจนถึงณวันนี้ก็ได้เริ่มต้นนับหนึ่งในการทำพิธีเปิดโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้แหละครับอย่างที่ทุกคนทราบกันตลอดระยะเวลา8ปีที่บิ๊กออสดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะวางรากฐานให้กับวงการฟุตบอลไทยมีความมั่นคง ทั้งระบบ 4 ด้านก็คือ 1. พัฒนาโครงสร้างองค์กร 2. การยกระดับและพัฒนาทีมชาติไทยทุกชุด 3. การพัฒนาฟุตบอลลีกอาชีพของไทยและ 4. การพัฒนาด้านเทคนิค วันนี้กำลังจะได้เริ่มโครงการสร้างศูนย์ฝึกที่เป็นภารกิจสำคัญของการวางโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนมูลค่าในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับคือทางฟีฟ่าเนี่ยอนุมัติเงินมาให้เรียบร้อยแต่ว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็จะงวดตกละประมาณ10กว่าล้านครับก็จะแบ่งจ่ายกัน10งวดกว่าๆนะครับไม่รู้ว่าตกสักเท่าไหร่แต่ว่ามูลค่าทั้งหมดเนี่ย3ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อปีนะก็คือจะได้ปีละ106ล้านบาทถ้าเกิดคิดเป็นค่าเงินณปัจจุบัน ซึ่งก็มีการจัดประกวดราคากันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้บริษัทที่จะเข้ามาก่อสร้างซึ่งก็มีการอนุมัติงบประมาณไปเนี่ยทำเรื่องส่งไปที่ฟีฟ่าแล้วฟีฟ่าจะจ่ายเงินตรงมาที่คนก่อสร้างเลยนะครับตกแล้วเนี่ยในเอกสารที่ผมจำได้เนี่ยน่าจะประมาณสัก99ล้านหรือว่าตกสัก100ล้านบาทถ้วนๆนะครับเพราะว่าในช่วงที่มีการเบิกจ่ายเงินเนี่ยค่าเงินมันอาจจะมีพุ่งขึ้นหรือว่าต่ำลงฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินที่ได้มันอาจจะไม่เท่าเทียมกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยจะได้ไม่ต่ำกว่าปีละ100ล้านบาทแน่นอนซึ่งงานปลูกสร้างตรงนี้เนี่ยก็วางเอาไว้น่าจะจบภายในระยะเวลา18เดือนด้วยกันนะครับการก่อสร้างก็คือ1ปีครึ่งครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการลงทุนจากผู้รับเหมานะครับถมที่และก็มีการปรับทางเข้าอย่างที่เราเห็นกันในงานพิธีเปิดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับใช้เงินไปหลักล้านบาทนะครับเพราะว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่แต่ว่าแอ่งน้ำตรงนี้ไม่ได้ลึกมากนะครับประมาณไม่เกิน2เมตรคือใช้ดินถมเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าที่ตรงนี้จะไม่ยุบตัวแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้มีความลึกของบ่อน้ำมากมายนักนะครับถมที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเจาะลงไปข้างล่างก็ยังเจอชั้นดินคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการขุดบ่อขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้เลี้ยงปลาของชาวบ้านแถวนั้นและเป็นพื้นที่ที่พอเข้าไปแล้วเนี่ยอากาศมันยังค่อนข้างดีอยู่นะครับและก็อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครตรงสมุทรปราการเนี่ยอยู่เส้นสายลวดถ้าใครฟังคลิปผมและเป็นคนแถวนั้นเนี่ยจะทราบดีว่าเป็นพื้นที่อยู่แถวแถวใกล้ๆก่อนจะถึงเมืองโบราณนิดเดียวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดสมุทรปราการก็ผมมองว่าการเดินทางในเส้นนั้นมีความสะดวกมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ด้วยมาตรฐานเนี่ยผมว่าอาจจะยากสำหรับการเก็บตัวทีมชาติชุดใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นฟุตบอลเยาวชนหรือการต่อยอดฟุตบอลหญิงฟุตซอลอะไรเงี้ยก็อาจจะไปตรงนั้นได้อย่างสบายๆแต่ว่าศูนย์ฝึกของฟุตซอลเนี่ยมันไปอยู่ในอาคารที่ทำการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยณปัจจุบันนะครับมันก็จะมีการแยกตัวกันไปแต่ละที่แต่ละทางแต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่เห็นจากแปลนในการก่อสร้างเนี่ยนะครับเรื่องที่ต้องมาพูดกันก็คือว่า ค่าใช้จ่ายในการดูแลครับไอ้เรื่องการก่อสร้างเนี่ยมันวางงบประมาณมาอยู่แล้วยังไงสร้างเสร็จแน่ขอเพียงแค่สมาคมชุดใหม่เนี่ยมีการเซ็นอนุมัติก็จะเริ่มมีการก่อสร้างได้ทันทีเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสมาคมชุดเก่าแล้วนะครับชุดเก่าเนี่ยคือเปิดหน้าว่าตัวเองเนี่ยดำเนินการในยุคของตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ยการดำเนินการต่อเนี่ยอยู่ที่สมาคมชุดใหม่ว่าจะเบรกหรือเปล่าเพราะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้ใครก็อยากได้แต่ถ้าเกิดว่าเบรกการก่อสร้างเงินก้อนนี้จะถูกฟีฟ่าตีกลับไป สมาคมชุดนี้ก็อาจจะมองว่า ขอประคองแก้ปัญหาจุดอื่นก่อนจุดที่ควรจะแก้มันใช่เรื่องของการวางรากฐานไหมวันนี้การวางรากฐานมีพื้นที่ของสโมสรมากมายที่พร้อมจะเป็นศูนย์ฝึกให้อย่างเช่น BG ปทุมในขณะที่การแก้ปัญหาอย่างแรกคือปากท้องของสโมสรการสร้างมูลค่าของลีกให้ภาพรวมของบอลไทยเนี่ยกลับมาซึ่งค่าดูแลศูนย์ฝึกเนี่ยนะครับอย่างเช่นม.กรุงเทพธนบุรีเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลมาค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยนะครับเยาวชนทีมชาติ1ชุดเนี่ยไปเก็บตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายวันละ 25,000 เก็บตัว15วันค่าใช้จ่ายก็ 375,000 บาท อันนี้คือนับเฉพาะตัวนักกีฬา แต่ก็ยังไม่รวมค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟและค่าดูแลสนามซึ่งการดูแลสนามเนี่ยนะครับก็เดือนนึงเนี่ยแต่ละสนามเนี่ยประมาณสัก 100,000 บาทซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะสร้าง4สนามแต่อาจจะเสร็จก่อน3สนามการดูแลเนี่ยเดือนเดือนนึงหลักล้านแน่นอนเพราะว่าต้องมีพนักงานในการที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพนักงานประจำผมว่าหลักๆเนี่ยนะครับตีกลมๆไปเลยเดือนละ1ล้านก็12เดือน12ล้านและคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าทีมชาติไปซ้อมเนี่ยมีความต่อเนื่องเก็บตัวในระยะยาวไหมสำหรับบางชุดนะครับและจะหาเงินกลับเข้ามาที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้ยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ทำการบ้านให้ทีหนึ่งผมก็อยากทราบมุมมองเหมือนกันว่าผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยมองเห็นปัญหาในเรื่องนี้ยังไงคือในมุมผมเนี่ยผมก็สนับสนุนนะครับอยากให้มีศูนย์ฝึกที่มันครบวงจรจริงๆกับสมาคมกีฬาฟุตบอลบ้านเราแต่ถ้าเกิดว่ามองจากปัญหาณวันนี้นะครับเรื่องของศูนย์ฝึกมีความจำเป็นอันดับต้นๆหรือเปล่าอาจจะต้องมีการมานั่งตั้งคำถามแล้วก็ชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะครับเพราะว่างบประมาณในทุกๆปีเนี่ยวันนี้แบบแปลนโครงสร้างมันเสร็จเรียบร้อยอยู่แล้วถ้าไม่สร้างปีนี้แล้วมาเก็บกวาดปัญหาต่างๆที่มันคาราคาซังซึ่งโดยรวมเนี่ยนะครับการบริหารจัดการเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่แล้วแต่มันต้องมาดูนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยสุดท้ายแล้วอะไรคือเรื่องที่ต้องทำก่อนคือต้องลำดับความสำคัญเรื่องของศูนย์ฝึกเนี่ยมันก็สามารถเดินหน้าไปได้ตัวของมันเองครับเรื่องของการก่อสร้างก็ย้ำอีกครั้งนึงในคลิปนี้นะครับว่ามันมีปัญหาฟีฟ่าให้มาเต็มร้อยแต่ฟีฟ่าไม่ได้ให้งบในการดูแลรักษามาซึ่งตรงเนี้ยสมาคมก็ต้องมาหาเงินในการจัดการก็ต้องกลับไปดูว่าเงินในคลังเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่สิทธิประโยชน์ที่ต้องทำมันต้องหาอีกเท่าไหร่เพื่อเอามาจุนเจือในส่วนนี้เพราะถ้าเกิดจะเก็บตัวให้มันดีขึ้นเนี่ยมันคงไม่ใช่ปีละ12ล้านบาททีมชาติมันต้องใช้เงินมากกว่านั้นถ้าคุณหวังว่าคุณจะไปฟุตบอลเยาวชนโลกในทุกๆชุดส่งต่อความต่อเนื่องและก็ผลิตทรัพยากรจากทั่วทุกภูมิภาคเพื่อส่งต่อเข้าสู่สโมสรหรือเอาเข้ากลับมาสู่โครงสร้างของฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันนี้ครับเป็นเรื่องที่อาจจะไกล กับพวกเรามากจนเกินไปแต่ก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าภาพในการเปิดงานเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การตัดริบบิ้นแต่เรื่องของการตัดสินใจและการดำเนินการหลังจากนี้อีก18เดือนหรือว่าปีครึ่งเนี่ยมันอยู่ที่การเปลี่ยนผ่านนายกสมาคมกีฬาชุดใหม่ที่กำลังจะเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในเรื่องนี้ยังไงบ้างส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ต้องดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องก็คือหลังจากกลับมาแยกย้ายกันคืนสู่สโมสรนักกีฬาก็กลับไปเตรียมตัวแข่งเลข2มาซาดะอิชินะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ลงเครื่องมาถึงประเทศไทยก็บอกว่ายกเครดิตให้กับนักกีฬาทุกคนเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากก่อนแข่งเอเชียนคัพแต่ทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นทำให้งานมันออกมาดีแล้วก็กลายเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของเขาที่ได้จากนักเตะด้วยปัจจุบันเนี่ยอิชิอายุ57ปีนะครับและเขาก็ได้บอกว่าเขาเดินหน้าทำงานต่อแน่นอนกับการวิเคราะห์เกมของเกาหลีใต้ซึ่งทำไว้บางส่วนแล้วแต่เกาหลีเนี่ยยังอยู่ในรอบต่อไปของเอเชียนคัพก็จะตามดูฟอร์มไปเรื่อยๆและคิดว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยจะมีโอกาสเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันในชิงแชมป์เอเชียขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนฝากขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ประธานสโมสรที่ส่งนักกีฬาไปแข่งขันในรายการนี้หลังจากนี้จะขอความร่วมมือให้ส่งนักกีฬาที่คัดเลือกมาร่วมทีมต่อไปและเขาเองเนี่ยก็จะตามไปดูฟอร์มในการฝึกซ้อมด้วยไม่ใช่เพียงแค่วันแข่งขันเท่านั้นนะครับของแต่ละสโมสรโดยโปรแกรมต่อไปของทีมชาติชุดใหญ่ก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2นะครับเราอยู่กลุ่ม C นัดที่3จะไปเยือนเกาหลีใต้พฤหัสบดีที่21มีนาคมนะครับและเกมที่4เปิดบ้านเจอกับเกาหลีใต้วันอังคารที่26มีนาคมที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลา 19:30 น.นะครับก็เดี๋ยวติดตามข่าวสารของทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้ทางคิดไซโค้งนี่แหละครับส่วนบรรยากาศใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็คือวันพฤหัสหน้านะครับล่าสุดเนี่ยมีงานต่อเนื่องเลยนะครับจากหลายหน่วยงานที่จัดกันเมื่อวานเนี่ยเป็นคิวของไทย PBS นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก็จัดโครงการเสวนาทางวิชาการเรื่องบอลไทย Never Die by ไทย PBS นะครับที่ห้องคอนเวนชั่นชั้น 2 สำนักงานใหญ่ไทย PBS ซึ่งก็มีแคนดิเดตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงอดีตผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยผู้แทนองค์กร สื่อมวลชนของสายกีฬาหรือว่าสื่อมวลชนทั่วไปแล้วก็นักวิชาการผู้อำนวยการอะคาเดมี่รวมถึงผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลในสถาบันการศึกษานักเรียนและก็นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมงานกันคึกคักเลยนะครับเริ่มต้นที่คนแรกคุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลมางานนี้อีกแล้วนะครับเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็เป็นนายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยพี่เหม็นก็บอกนะครับว่าทั้งองคาพยพของวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำถ้าผู้นำเก่งฟุตบอลก็ดีไปด้วยฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนเบอร์หนึ่งของโลกฟีฟ่ามีสมาชิก 219 ชาติฟุตบอลโลกยิ่งใหญ่มากกว่าโอลิมปิกเยอะฟุตบอลลูกเดียวทำให้กษัตริย์2ชาติผู้นำของ2ประเทศมานั่งดูฟุตบอลโลกเครื่องบินบินกันวุ่นไปหมดบนน่านฟ้ามูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็เพราะฟุตบอลลูกเดียวสิ่งที่พวกเราเสวนากันมาทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำถ้าเจ้าของบริษัทเก่งองค์กรนั้นก็รุ่งเรืองฟุตบอลก็อยู่ที่ว่าผู้นำจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับความโปร่งใสถ้าผู้นำชัดเจนหมื่นกว่าล้านก็หาได้ส่วนนายกวันกล้าคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ก็ได้พูดถึงประเด็นสำคัญเรื่องเงินสนับสนุนในวงการฟุตบอลว่าถ้าพูดถึงฟุตซอลเนี่ยเขาคลุกคลีมาฟุตซอลเคยไปขอเงินสมาคมฟุตบอลสมาคมบอกว่าลีกให้เงินมาก้อนหนึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยคงต้องไปลงฟุตบอลก่อนก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาให้อยากให้สมาคมนึกดีๆว่าอะไรที่มันขึ้นหน้าขึ้นตามากที่สุดที่ไม่ใช่สิวนั่นคือกีฬาฟุตซอลหรือเปล่าที่ฟุตซอลหญิงไปคว้าเหรียญทองเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมในปี 2017 ที่เติร์กเมนิสถานส่วนฟุตซอลชายเนี่ยไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว6ครั้งติดต่อกันสมาคมได้คะแนนที่ประเมินมาที่ได้อยู่ในตัวเลขที่ดีถ้าไม่มีฟุตซอลก็ไม่รู้จะเป็นยังไงก็อยากให้นายกคนใหม่รับทราบถึงปัญหานี้เพื่อนำไปแก้ถ้าพูดถึงฟุตซอลเงินไม่พอแล้วทำยังไงก็ต้องหาเองมันก็เป็นปัญหาที่ว่าแข่งได้ไม่นานน้องๆต้องแยกย้ายกันไปทำนาไปขับวินหาเองแล้วก็ยังไม่สามารถเลี้ยงชีพให้มันมั่งคั่งได้แต่ถ้าเกิดปัญหาเรื่องนี้ถูกแก้ไขตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหาต่างๆตามมาในวงการฟุตซอลส่วนลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยบอกว่าพูด3นาทีเนี่ยก็ไม่หมดกับปัญหาฟุตบอลต้องพูด3วันก็ผ่านฟุตบอลมาเยอะไปเล่นฟุตบอลและไปเรียนที่อังกฤษ จากลุงระวิโหลทองก็สะท้อนให้เห็นว่าต้องพัฒนาจากเยาวชนเป็นสิ่งแรกเอเชียนคัพนักเตะทุกคน happy แต่ทีมไทยยังไม่ได้มองถึงเอเชียนคัพ4ปีข้างหน้าว่าจะเอายังไงกองหน้าเบอร์1ทีมชาติไทยตอนนี้ธีรศิลป์แดงดาแต่ตอนนี้มุ้ย35ปีแล้วมาดูบอลไทยตอนนี้เปิดพื้นที่ให้อาเซียนมากเกินไป มองว่าต้องตัดโควต้าอาเซียนเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะไทยมากกว่านี้โดยเฉพาะนักเตะเยาวชนไทยให้เติบโตเพื่อก้าวต่อไปในการติดทีมชาติในอนาคตส่วนผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มาร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างคุณพอลีนงามพริ้งบอกว่าถ้าอยากให้บอลไทยเป็นเหมือนเดิมก็เลือกไปและอีก4ปีก็อย่ามาบ่นแล้วกันส่วนคุณวรงค์ทิวทัศน์บอกว่าเกียรติของคนฟุตบอลมันต้องมีอย่าให้ใครมาชี้นำถ้าอยากเจอผลที่แพ้0-8 0-5 0-4 เหมือนที่เคยเจอมา เจอแบบนั้นเพราะอะไรเพราะสโมสรไม่ปล่อยตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดจะแก้ไขยังไงต้องทำให้สโมสรมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติที่เท่ากันส่วนคุณคมกฤษณภาลัยนะครับบอกว่าตัวเขาเองเป็นสื่อบางทีเขียนไปเนี่ยพวกผู้บริหารสมาคมฟุตบอลก็ไม่สนใจฟุตบอลเยาวชนเนี่ยถูกหมางเมินตัวเขาพูดทุกเวทีต้องให้ความสำคัญกับบอลเด็กรวมถึงฟุตซอลก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนายกคนใหม่มีเงินอย่างเดียวไม่ได้มีเงินแล้วโง่อย่ามาเป็น ก็ซัดกันตรงๆแบบนี้แหละครับส่วนคุณยิ่งรักษณ์ ลักษณ์สุวรรณนะครับพี่บับเบิ้ลก็บอกว่าจริงๆในมุมคนอยู่กับวงการฟุตบอลไทยเนี่ย คนทำบอลไทยยุคนี้ทำให้บอลมันเสียของคนที่ทำอยู่ทุกวันนี้มือไม่ถึงลิขสิทธิ์ไทยลีกปั่นกันได้ขึ้นมาปีละพันกว่าล้านทุกวันนี้มูลค่า0 บาทเส้นกราฟมันไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแต่ก็น่าจะทำให้สูงขึ้นได้ไทยลีกต้องแยกเด็ดขาดจากสมาคมบอลต้องเปิดรับสมัคร CEO ที่มีความรู้ความสามารถต้องเป็นคนที่หาเงินเก่งไม่ใช่ทำเพื่อมาตั้งเงินเดือนของตัวเองนอกจากมีฝีไม้ลายมือในการบริหารต้องมีใจเป็นหนึ่งที่จะเข้ามาขอแค่ต่อยอดให้ได้คุณเสกสรรสิริพงศ์ครับผู้เป็นทุกอย่างให้กับกำแพงเพชร FC เป็นโค้ชเป็นเจ้าของสโมสรตัดหญ้าทำอะไรทุกอย่างเองหมดเท่าที่จะทำได้เป็นหนึ่งเสียงจากทีมรากหญ้าคือทีมภูมิภาคบอกว่าต้องเอา DNA นักฟุตบอลไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก่อนหน้านี้มี Thailand Way แต่ยังไม่รู้ว่า Thailand Way คืออะไรหลังจากนั้นเอ็กโคโนก็เคยจะสร้าง Thai Way ขึ้นมาอีกมันก็กระจัดกระจายไปหมดไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่อกันที่พี่กุ้งสุชินพันธ์ประภาสนะครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยฉายาแรอันกุ้งนะครับก็บอกว่าฝากถึงนายกคนใหม่การพัฒนาโค้ชมันควบคู่กับนักบอลอยู่แล้วจะทำยังไงให้มีคุณภาพดูจากอดีตทีมชาติที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วทุกวันนี้มีเยอะจะสร้างศูนย์ฝึกแต่ไม่พัฒนาโค้ชให้เอาบุคคลเหล่านี้มาพัฒนาต่อไม่กี่ปีคนเหล่านี้ก็ตายไปจะให้ความรู้ที่อยู่กับตัวคนพวกนี้ตายไปด้วยไม่ได้ต้องเอามาพัฒนาให้อยู่ในวงการฟุตบอลอยากให้มองเห็นความสำเร็จของโค้ชคนไทยมาก่อนเป็นอันดับแรกนี่คือเนื้อหาสำคัญสำคัญที่ผมรวบรวมมาให้นะครับก็เป็นมุมมองต่างความคิดแต่สำคัญที่สุดทุกคนหวังดีกับฟุตบอลไทยถึงไปรวมตัวกันในงานต่างๆและเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆงานที่น่าพูดถึงก่อนจะเลือกตั้งในวันพฤหัสบดีข้างหน้า ปิดท้ายกันที่เรื่องนี้นะครับการจับสลากงานฟุตบอลช้าง FA ครับในรอบ16ทีมสุดท้ายครับก็ออกมานะครับคู่ที่น่าสนใจอาจจะไม่มีบิ๊กแมตช์ในการชนกันของทีมในลีก1ที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับแต่ก็ทำให้โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันน่าสนใจในรอบลึกๆมากกว่านี้ก็ออกมาดังนี้นะครับประจวบเจอลำพูนอุดรจาก T3 เจอกับสุรินทร์ซิตี้นะครับทีมจากไทยลีก3ด้วยกันเองสงขลา FC ครับไทยลีก3พบกับแบงคอกยูไนเต็ดสุโขทัยเจอกับสายมิตรกบินยูไนเต็ดจากไทยลีก3สมุทรสาครซิตี้ไทยลีก3เจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไทยลีก2บางกอก FC ไทยลีก3เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่า พิษณุโลกยูไนตี้ไทยลีก3เจอกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีจากไทยลีก2และชลบุรี FC พบกับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับการแข่งขันรายการนี้ก็แชมป์รับเงินรางวัล5ล้านบาทรวมถึงสิทธิ์ไปแข่งขันรายการ AFC Champions League ทีมรองชนะเลิศรับเงินรางวัล1ล้านบาทยังมีรางวัลพิเศษจากช้างสปอร์ตแมนชิพอวอร์ดสำหรับนักฟุตบอลที่มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยช้าง FA คัพรอบ16ทีมจะทำการแข่งขันวันพุธที่28กุมภาพันธ์นะครับเป็นการเตะแบบน็อกเอาท์แพ้คัดออกหากหมดเวลา90นาทียังเสมอกันก็ต่อเวลาพิเศษออกไปครึ่งละ15นาทีเสมอกันอีกตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะครับเพื่อหาผู้ชนะในการเข้ารอบต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในทุกๆวันแบบนี้ผ่านทางหน้าจอของคิดไซโคอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารู้จักช่องบอลไทยของเราช่องนี้นะครับก็จะมีประเด็นที่หลากหลายมากกว่านี้อยากรู้เรื่องอะไรนะครับก็ลองสอบถามมันเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ตอบแต่ว่าเราอ่านนะครับแล้วก็เห็นว่าทุกท่านเนี่ยอยากจะรู้เรื่องไหนกับวงการฟุตบอลไทยถ้าเราหาข้อมูลมาได้เราก็จะใส่รายละเอียดเล่าให้ฟังแบบนี้ในทุกๆวันแน่นอนนะครับส่วนโปรโมชั่นของโกหมึกอยู่กับเรานะครับก็ต้อนรับตรุษจีนไม่อยากให้พลาดนะครับเป็นโปรโมชั่น2แถม1นะครับซื้อ2แถม1กับ3รสชาติที่มีให้เลือกครับหมึกนิ่มซอสเผ็ดเกาหลีหมึกหยองปรุงรส spicy และปลาหมึกอบนิ่มปรุงรสนะครับรีบซื้อเพื่อต้อนรับความเฮงได้แล้วครับทานโกหมึกเพิ่มความเฮงกับโปรสุดคุ้มต้อนรับตรุษจีนตั้งแต่วันนี้ถึง10 กุมภาพันธ์นี้นะครับโปรโมชั่นนี้เฉพาะที่ Big C ทุกสาขาเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ